เนี่ย แม่ปวดเข่าเดินไม่ไหวเจอตัวนี้จบ อืม อ่า
หลายๆคนนะคะมีคำถามว่าทำไมแบรนด์ดาราถึงสร้างคนสำเร็จเยอะแยะมากมาย และนี่คือคำตอบค่ะ แบรนด์ดารามีการเรียนการสอนตลอดทั้งปี วันนี้เราก็มีการสอนแบบจับมือทำชื่อว่าโปรเจกต์ปั้นแสนแรกให้ทันสิ้นปีนะคะ ครูฝ้ายก็ได้มาสอนทุกคนทำคลิปวิดีโอนะคะ ให้เป็นมืออาชีพทำยังไงให้มียอดขายค่ะ และทุกวิชาที่ ซี อี โอ Co-founder แบรนด์ดาราเอามาสอนทุกคน ก็เพื่อให้ทุกคนนะคะ เอาความรู้ทั้งหมดไปลงมือทำค่ะ และครูฝ้ายรู้อย่างแน่ชัดค่ะว่าเมื่อเราเรียนรู้บวกลงมือทำและเราให้เวลาตัวเองบนโลกออนไลน์ยังไงเราก็สามารถที่จะสร้างเงินสร้างอาชีพและประสบความสำเร็จได้แน่นอนค่ะ และสิ่งที่แบรนด์ดารามีให้กับทุกคนนั่นก็คือมิตรภาพและความรักสังคมพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆค่ะ ใครที่เจอแบรนด์ดาราสโลแกนของเราคือสุขสนุกรวยนะคะ